สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมา เฮ็ดส้มตำทะเลทอดครับพี่น้อง รสเด็ดแน่นอนครับพี่น้อง ไปเบิ่งวัตถุดิบในการเฮ็ดได้เลยครับพี่น้องว่ามีหยังแน่ วัตถุดิบก็ สิมี นี่ครับผม มะละกอแครอท สับไปเรียบร้อยครับพี่น้อง พริกสดครับพี่น้อง กระเทียม ถั่วลิสง มะนาวมะเขือเทศถั่วฝักยาวครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นในน้ำมะขาม น้ำตาลเคี่ยว ท่านี้จะเป็นแป้งทอดกรอบครับพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยครับพี่น้องเนี่ย อันนี้จะเป็นน้ำปลาครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นหมึกครับพี่น้อง ปลาหมึก ส่วนนี้จะเป็นกุ้ง อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องขั้นตอนเด็ดเลยทีนี้ แป้งทอดกรอบครับพี่น้องเทลงไปเลย เติมน้ำลงไปครับพี่น้อง นี่ เติมน้ำ ต่อไปก็ตีพี่น้องเลย ตีเข้าไปครับพี่น้อง เติมน้ำเพิ่มอีกหน่อยนึง นี่ครับผม หลังจากแป้ง เข้ากันดีแล้วก็ นำมะละกอและแครอทที่เราฝานไว้ครับพี่น้อง สับไว้ เอามาลงครับพี่น้อง นี่ครับผม จัดไปงามๆมือนี้ ก็ไปคลุกเคล้าให้เข้ากับแป้งครับพี่น้องนี่ครับผมสวยหรูพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับผม ใส่ถุงมืออย่างดีพี่น้องเลย นี่ครับผม เคล้าให้เข้ากับแป้งพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ขยำแป้งขยำมะละกอให้เข้ากัน นี่ครับผม หลังจากเข้ากันแล้วเขาก็ไปทอดครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปน้ำกันพี่น้อง ตั้งกระทะรอน้ำมันร้อนครับพี่น้อง น้ำมันเดือดแล้วครับพี่น้อง เอามะละกอชุบแป้งลงไปทอดครับพี่น้องโอ้ยสีสัน สวยงามพี่น้องผสมแครอทน้ำครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้อง เห็นแล้วก็อยากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห แป้งเฮาแล้วแต่เฮาได้พี่น้องนะการผสมแป้งนะ เฮามักแป้งหลายก็ ก็ใส่หลายกว่านี้ครับ อันนี้หนุ่มหน้ามลก็ใส่พอประมาณครับพี่น้อง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินตามสไตล์หนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง จัดให้พี่น้อง หักกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนี้ก็ถือว่า สุดยอดเด็ดเลยพี่น้องพี่น้อง ระหว่างรอ มะละกอสุกก็ไปเบิ่งบรรยากาศรอบ รอบบ้านได้พี่น้องได้สวยงามเก่าครับพี่น้องพุ่นล่ะ พุ่นล่ะบรรยากาศโอ้ย ต้นไม้ก็ต้นใหญ่ครับพี่น้องพุ่นล่ะ ยามมื้อคืนแถวนี้ก็สิมีหิ่งห้อยครับพี่น้อง มาเกาะตามต้นไม้ครับพี่น้อง พุ่นล่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสวยงามครับธรรมชาติอยู่นี่ ร่มรื่นขนาดพี่น้องเอ้ยเป็นได้อยู่ แถวนี้ก็ได้ น้ำก็ถือว่าใสอยู่ครับพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งรอบข้างครับพี่น้อง ดวงอาทิตย์ก็ กำลังสิ ลับขอบฟ้าครับพี่น้อง มื้ออื่นก็สิสู่งานใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันหยุดวันพักผ่อนครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เอาลอกกลับกลับด้านครับพี่น้อง พุ่นล่ะพี่น้องโอ้ยเหลืองงามขนาด พุ่นล่ะโอ้ย แซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ของแซ่บพี่น้อง พุ่นพี่น้อง ตักใส่ถาดเลยพี่น้องพุ่นล่ะ เหลืองอำลามพี่น้องพุ่นล่ะ ตักใส่ถาดพี่น้องพุ่นล่ะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นล่ะ พุ่นล่ะครับผม แซ่บแน่นอนพี่น้องมื้อนี้ จัดไปยาวๆครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปก่อน ตำกระเทียมครับพี่น้อง ว่าสิโยนสากเด้อพี่น้องบ่กล้าโยนยันครับบ่ได้ครับพี่น้อง ต่อไปก็พริกครับพี่น้องนี่ครับผมพริกแดงๆจัดไปเลยครับพี่น้อง แซ่บอีกแล้วพี่น้อง ต่อไปใส่ถั่วครับพี่น้อง ใส่ถั่วลงไปเลย สีสันสิได้สวยงามพี่พี่น้องเอ้ย มันสิได้แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ครับเรียบร้อย น้ำปลาครับพี่น้อง จัดเลย น้ำปลาเสร็จบักนาวพี่น้อง อือหือน้ำบักนาวพี่น้องเลย ต่อไปน้ำมะขามครับ นี่ครับผม ต่อไปมะเขือเทศครับพี่น้อง สามหน่วยพ่อพี่น้องเลย นี่ครับ ต่อไปจะเป็นน้ำตาลครับพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นถั่วครับใส่ลงไปเลย ถั่วจัดไป ครับได้ที่เราก็ลองซิมมึงครับพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ยพ่อพี่น้องพ่อแล้ว ต่อไปนี่ครับผม ปลาหมึกครับพี่น้องกับกุ้งใส่ลงไปเลย นี่ครับ ข้นพี่น้องข้น อุ้ยพี่น้องมึงเอา ปูละ ปูละพี่น้อง ปูละโอ้ยสีสัน สวยงาม แซ่บพี่น้องมึงเอามึงเอาปูละ เลย อยู่ไก่ทั้งนี้กับแม่ไม่ กินตำส้มตำทอดได้พี่น้องเด้อ โอเคครับพี่น้องเมื่อขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องจวดจวดครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ราดเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง เห็นแล้วแซ่บเลยพี่น้องพุ่น พุ่น สีสันสวยงาม น่ากินครับพี่น้อง ต่อไปครับตกแต่ง ผักครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องพุ่นล่ะโอ้สีสันสวยงามพี่น้อง เป็นตะกินขนาดพี่น้องเมื่อเอาพุ่นล่ะโอ้ล่ะโอ้ย น้ำลายไหลเลยพี่น้อง พุ่นล่ะ พุ่นพี่น้อง เมื่อเอา ขอสดจะค่ำด้วยพี่น้อง พุ่นพี่น้องเมื่อเอา กรอบขนาด มะละกอเนี่ย ใส่กุ้งน้ำพี่น้อง พุ่นล่ะ มาแซ่บน้องกันพี่น้อง อืม ตามด้วยมะเขือฮะ ถือว่าสุดยอด แซ่บคลิปนี้ก็ฝากไว้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลในเด้อพี่น้องเด้อ พอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ